อุ้ยอุ้ยเพจดังเมาส์มอยนางเอกตัวเล็ก ควงหนุ่มปริศนาเที่ยวตปท เพจดังเจ๊มอย108เมาส์นางเอกดังเต้ย จรินทร์พรเที่ยวต่างประเทศกับหนุ่มรู้ใจคนใหม่ พร้อมหย่อนคำใบ้พาเอเอเอทำชาวเน็ตตามสืบหนุ่มคนนี้เป็นใครกันเพจดังอย่างเจ๊มอย108เมาส์นางเอกสาวเต้ย จรินทร์พรที่ตอนนี้เจ้าตัวได้จัดทริปไปพักผ่อนที่ต่างประเทศไกลถึงเดนมาร์กพร้อมปล่อยเซตภาพสวยๆออกมาให้แฟนๆได้อิจฉาแต่งานนี้สิ่งที่ทำเอาแฟนๆโฟกัสนอกจากเป็นความน่ารักของเต้ยแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่อดสงสัยไม่ได้ใครกันที่เป็นตากล้องถ่ายภาพเซตนี้ให้หรือจะเป็นหวานใจคนใหม่หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้สาวเต้ยก็ออกมายอมรับว่ามีคนคุยแต่ยังไม่พร้อมเปิดตัวพร้อมหย่อนคำใบ้ชวนเผือกชวนสืบว่าหนุ่มคนใหม่ของเต้ยแม้ไม่ใช่ดาราแต่คนในวงการก็รู้จักดีมีความเก่งรอบด้านโดยเฉพาะการเล่นกีฬาเหมาะสมกับเต้ยมากๆส่วนแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์หย่อนตัวย่อกันใหญ่เอาเป็นว่าหนุ่มปริศนาคนนั้นจะเป็นใครรอเต้ยเปิดตัวเองนะจ๊ะอุ๊ปส์